คุณผู้ชมครับเราก็มาถึงร้านลับอีกหนึ่งร้านนะครับที่อยากจะแนะนำแต่ถามว่าอยู่ตรงไหนอันนี้ต้องเปิด Google Map มาแล้วกันนะครับชื่อร้านว่าครัวบัวทองนะครับ search เนี่ยก็ขึ้นเลยเพราะว่าร้านนี้ผมได้คำแนะนำมาจากคนพัทยาโดยตรงนะครับซึ่งพอมาถึงโอ้โหลับจริงๆเดินเข้ามานะครับแต่ก็คุ้มค่ากับการที่เราเดินเข้ามาเพราะเนื่องจากไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศหรือว่าอาหารต่างๆเนี่ยก็คือ นี่ ความหน้าตาของอาหารด้วยนะครับวันนี้ก็เลยจะสั่งเป็น ก็ถามเขาแหละว่าถ้าเกิดใครมาต้องสั่งอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เราเลยสั่งไป3อย่างนะครับอันอย่างแรกก็คือจะเป็น หมึกไข่ นะฮะทอดน้ำปลานะครับ นะครับ แล้วก็จะมียำ2ไข่นะครับจะเป็นไข่ปูกับไข่ปลาริวกิวด้วยนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะก็คือต้มยำรวมทะเลน้ำใสนะครับมีความกุ้งมีความปลาหมึก คือแบบ ตัวค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะฮะอ่ะก่อนอื่นมาชิมสิ่งที่เขาบอกว่าใครมาถึงต้องสั่งเลยแล้วกัน ปลาหมึกไข่ ทอดน้ำปลากลืนน้ำลายเลยเห็นไหมนี่ ขออนุญาตกินเปล่าๆก่อนนะฮะ อืม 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 จริงๆแล้วเนี่ยตอนสั่งมากลัวว่าจะเค็มหรือเปล่าจะนู่นจะนั่นหรือเปล่านะครับเพราะว่าปลาหมึกน่ะ มันก็มีความเค็มอยู่แล้วเดี๋ยวเอาไปทอดน้ำปลาอีก แต่พอมาถึงเอ้ยไม่ใช่อ่ะมันมีความแบบ เค็มๆหวานๆ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือแบบ เด็ด มาชิมยำกันบ้างยำสองไข่นะฮะ ไข่ปู กับปลาริวกิวนะจ๊ะ นี่ เริ่มเลย อืม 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 ไข่จะมีความสด นะฮะยังมีความเด้งๆอยู่เลยแล้วก็ให้มาค่อนข้างเยอะนะ ต้มกันบ้าง เฮ้ยมีความแบบ เผ็ดพอดีอะครับไม่ได้เผ็ดแบบโอ้โหเผ็ดจี๊ดจ๊าดอะไรอย่างเงี้ยต้มยำขนาดนั้นแล้วที่สำคัญคือกุ้งคือตัวใหญ่มากเนื้อเด้งมากนะคุณผู้ชม อ่ะ นี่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  นี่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  ทุกอย่างที่สั่งมาวันนี้คือบอกเลยว่า 3 อย่างนี้คือเป็น 3 อย่างที่เด็ด แล้วก็เป็น 3 อย่างที่ทางร้านแนะนำนะครับ ใครมาก็ต้องสั่ง เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวไปทานให้เรียบร้อยก่อนนะครับ